สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะผมกับแฟนบอลชาวชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับวันนี้เราก็เริ่มต้นกันด้วยที่ข่าวช่วงบ่ายโมงกันก่อนกันแล้วกันนะฮะ ซึ่งข่าวเช้ากับข่าวเที่ยงแอดมินทำไม่ทันต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าแอดมินนั้นตื่นไม่ไหวจริงๆนะฮะเมื่อคืนนี้ฉลองปีใหม่สุดเหวี่ยงไปหน่อย โดยเรามาดูข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้เอาละยังไงโผสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีปะทะกับทีมชาติออสเตรเลียเมื่องานนี้ความเคลื่อนไหวของโค้ชวังธวัชชัย ณรงค์อ่องตระกูลเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีชุดลุยศึกใหญ่ระดับทวีปในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีอาเซียนคัพสองพันยี่สิบหกรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีอยู่กรุ๊ปดีร่วมสายกับอิรักออสเตรเลียและก็ทีมชาติจีนโดย สิบหก ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบ่งเป็น สี่ กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมซึ่งจะนำอันดับที่ หนึ่งและก็สอง ของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในครั้งนี้กันต่อไปซึ่งทีมชาติไทยจะประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติออสเตรเลียวันที่ แปด มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณอันชาบับคลับสเตเดียมประเทศซาอุดิอาระเบียถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sport โดยกันนี้เราเปิดโพสต์ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีคาดประเดิมนัดแรกปะทะกับทีมชาติออสเตรเลียในครั้งนี้ ก็จะมีทางด้านของชนภัทร พลเอก นาธาน วิชัน ปริญญา สินทรา อิคราช ธนาวุฒิ ธีรพัฒน์ และก็ศิรภพ และก็ทางด้านของฝั่งชิดเงินนะฮะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรนี่คือการคาดการณ์โผสิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในศึกในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสื่อดังเปิดเผยโอกาสในการเข้ารอบของสองทีมไทยในศึก เอ ซี แอล ทู รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่องานนี้สื่อวิเคราะห์โอกาสลิ้วในรอบสองของทีมชาติไทยในศึก เอ ซี แอล ทู รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหลังสถิติชี้ชัดเจนว่าทีมเต็งจากซาอุดิอาระเบียและญี่ปุ่นนั้นยังคงเหนือกว่ามากเลยนะศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการสองรองอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League ทู หรือว่า เอ ซี แอล ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เดินทางเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเกมการแข่งขันล่าสุดนั้น Footy Ranking แหล่งข้อมูลและก็สถิติฟุตบอลชื่อดังเปิดเผยบทวิเคราะห์โอกาสในการเข้ารอบและก็ลุ้นแชมป์ของแต่ละสโมสรโดยอ้างอิงจาก Opta Power Ranking ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ผลการประเมินสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมจากโซนตะวันตกและก็ตะวันออกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยอันนาเซอร์นั้นสโมสรยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการและมีโอกาสจะผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสในการคว้าแชมป์มากที่สุดอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างคู่แข่งร่วมโซนอย่างเซปาฮานและก็อันฟาสอย่างเห็นได้ชัดในครั้งนี้ โดยขณะที่โซนตะวันออกตัวเต็งถูกยกให้เป็นกัมบะโอซาก้าจากเจลีกของญี่ปุ่นซึ่งแม้โอกาสในการคว้าแชมป์รวมกันแล้วจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่สองของทั้งรายการแต่ว่ามีโอกาสจะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนถึงมาตรฐานในการเล่นที่โดดเด่นและก็ถูกคาดหมายว่าจะเป็นคู่แข่งสำคัญของตัวแทนจากโซนตะวันตกในรอบสุดท้ายในส่วนของสโมสรจากไทยลีกที่ยังคงอยู่ในเส้นทางน็อกเอาท์มีอยู่สองทีมได้แก่ราชบุรี เอฟ ซี และก็ทรูแบงคอกซึ่งต่างก็ถูกประเมินว่าต้องเจอกับงานหนักในรอบถัดไปซึ่งราชบุรี เอฟ ซี ถูกคาดการณ์กันแล้วว่ามีโอกาสผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็มีโอกาสจะไปถึงรอบรองชนะเลิศ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทรูแบงคอกมีโอกาสในการเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์รายการนี้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแม้ตัวเลขทางด้านของสถิติจะชี้ว่าทีมจากไทยลีกยังคงไม่ใช่ทีมเต็งแต่การแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ที่ตัดสินด้วยระบบเหย้าเยือนคงจะยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับทีมเกิดเซอร์ไพรส์ได้เสมอแฟนบอลไทยจึงต้องติดตามกันต่อไปนะว่าราชมังกรและแข้งเทพนั้นจะสามารถทำผลงานพลิกความคาดหมายและไปได้ไกลกว่าที่การวิเคราะห์ประเมินไว้ครั้งนี้หรือไม่ สำหรับการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจนถึงรอบชิงชนะเลิศนั้นจะทำการคงแยกการแข่งขันระหว่างโซนตะวันตกและก็โซนตะวันออกในครั้งนี้เอาไว้นั่นเองนะครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมสโมสรจากประเทศไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคือฮาเมื่อเจ้าเตวรากรแข้งเบอร์หกจอมทัพหมอนทองพลิกบทบาทสู่การเป็นนายแบบหน้าใหม่ในครั้งนี้ เรียกว่าจากขวัญใจแฟนบอลนักเรียนสู่ภาพลักษณ์หมู่หนุ่มสุดครูหน้ากล้องนะฮะเตวรากรช่างเขียนดีดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีของโรงเรียนหมอนทองวิทยาขอพักลุกชุดแข่งขันชั่วคราวเปลี่ยนบทบาทมาสวมสูทรับงานในแบบให้กับคลินิกทันตกรรมในจังหวัดฉะเชิงเทรา ซันเดนคลินิกทันตกรรมได้เปิดเผยภาพเซตพิเศษของเตวรากรที่มาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสภายใต้แคมเปญทูเซเดนต้าแคนส์บีสวิส โดยมีแนวความคิดต้องการนำเสนอมุมมองใหม่ของนักกีฬาที่ไม่ได้มีแต่เพียงภาพลักษณ์ดุดันในสนาม แต่สามารถสุภาพและก็เป็นกันเอง และเข้าถึงง่ายในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน โดยภาพถ่ายดังกล่าวนั้นได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลและก็ผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดีย หลายเสียงชื่นชมในความมั่นใจ บุคลิกภาพและก็เสน่ห์นอกสนามของแข้งดาวรุ่งรายนี้ ที่สามารถถ่ายทอดคาแรคเตอร์ที่แตกต่างจากบทบาทนักฟุตบอลได้อย่างน่าสนใจ นอกจากจะเป็นการเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของเจ้าเต ในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว แคมเปญนี้ยังสะเทือนและก็สะท้อนแนวความคิดทลายภาพจำเดิมๆ ทั้งในโลกกีฬาและก็วงการทันตกรรม ว่าความเท่ ความหล่อ และความสดใสสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ โด่งดังที่ญี่ปุ่นเลยนะ ชมช็อตภูมิรพี ของดีจากไทยเกมรุกเฉียบ เซฟสุดเจ๋ง ชิงแชมป์ฤดูหนาวลูกหนังญี่ปุ่นในครั้งนี้ เรียกว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลนักเรียนญี่ปุ่น เมื่อภูมิรพีสิริบุญญากุล ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับโรงเรียนคาชิมะคาคุเอ็น ในการแข่งขันฟุตบอลมัธยมปลายชิงแชมป์ช่วงหน้าหนาว ครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่ และก็มีส่วนสำคัญพาทีมไล่ถล่มคู่แข่งแบบขาดลอย เจ็ดต่อศูนย์ เกมดังกล่าวคาชิมะคาคุเอ็น จังหวัดจังหวัดอิบารากิ เอาชนะโรงเรียนนิตะจากจังหวัดเอฮิเมะ พร้อมผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย ผลงานของภูมิรพีได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก ทั้งจังหวะเซฟสำคัญ การออกบอลจากแดนหลังที่แม่นยำ และการวางบอลยาวขึ้นเกมรุกอย่างมีคุณภาพ หนึ่งในไฮไลท์ของเกมนั้นเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ห้าสิบแปด เมื่อภูมิรพีจัดฟรีแอสซิสต์นะฮะ บอลยาวจากหน้ากรอบเขตโทษไปยังฝั่งขวา ก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะต่อเกมและจบสกอร์ กลายเป็นประตูขึ้นนำ สี่ต่อศูนย์ แสดงให้เห็นถึงทักษะการใช้เท้าและก็การการอ่านเกมที่โตเกินวัยในครั้งนี้ โอ้โหเรียกว่างานนี้ยังกับอลิซงเบเกอร์นะฮะ จากฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจมีการรายงานข่าวว่าสโมสรอาชีพในเจลีกทั้งระดับ เจ หนึ่ง และ เจ สอง เริ่มจับตามองผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวไทยรายนี้อย่างใกล้ชิดแล้ว โดยมีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะมีการยื่นสัญญานักเรียนฝึกงานในช่วงที่เขาขึ้นศึกษาชั้นมัธยมปีที่ หก สำหรับรอบต่อไปคาชิมะกาคุเอ็นจะลงสนามพบกับโรงเรียนสาธิต คานาซาวะกาคุเอ็นจากจังหวัดอิชิคาวะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีตามเวลาของประเทศไทย โดยผลงานของภูมิรพียังคงเป็นที่จับตาว่าจะสามารถสร้างสถิติประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ต่อไปได้หรือไม่ เรียกว่างานนี้น้องคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา อนาคตดีอย่างแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าประสบการณ์เริ่มสะสมสูงขึ้นไปเนี่ย ผมว่าอยู่กับที่ลีกต่างประเทศจะเป็นการสะสมที่ดีที่สุดแล้วในเวลานี้ อะไรนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ